อ่าสวัสดีครับ มาอีกแล้วนะฮะนี่ มาให้ดูเป็นพระสมเด็จ พระหยกสมเด็จโตกุกุวังหน้าวัดพระแก้วนะแบบนี้มีไหมขายกันได้เป็นหลักหมื่นนะ ขายดีนะฮะผมบอกก่อนเลย นะว่ามีจริงไหมเป็นสมเด็จนะด้านหน้าเป็นสมเด็จอันนี้เขาเอาไฟส่องนะเดี๋ยวให้ดูรูปนี่ อันนี้คือเขาเอาไฟส่องนี่เป็นด้านหลังนะมีทั้งเนื้อแดงเนื้อเขียวเป็นหยกอ่าเป็นหยกเขาบอกว่าเป็นหยก หยกแดงหยกเขียว นี่ บางร้านบอกเป็นหยกเจไดเลยใช้คำว่าหยกเจไดเลยนะ ใช้คำว่าหยกเจไดเลย นี่ นี่ถ้าอันนี้ไม่ส่องไฟก็จะเป็นแบบนี้นะไม่ส่องไฟก็จะเป็นอย่างนี้ อ่านี่ปิดทอง มีเขียนด้วยว่าปิดทองแท้นะเป็นไง ดูดึงดูดการตลาดสุดยอดนะครับ นี่ขายไม่ใช่ถูกนะองค์หลักร้อยนะหลายร้อยนะองค์หลายร้อยนะ องค์สี่ห้าร้อยนะคนไม่รู้นี่สมัยก่อนนี่โดนองค์เป็นพันองค์เป็นหมื่นนะผมบอกก่อนขายเฉพาะแอปเดียว แอปเดียวนะที่ผมดูคร่าวๆขายเป็นพันองค์ เป็นพันองค์นะฮะนี่ ถามว่ามีอยู่จริงไหมกูวัดวังหน้าเนี่ยไม่มีอยู่จริงนะครับคือพระเนื้อหยกอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ พระเนื้อหยกที่แบบปีสอง เขาประมาณว่าสองสี่กว่านะสองสี่ท่านท่านสมเด็จโตอะไรประมาณนี้ไม่มีอยู่จริงนี่ปู่ทวดก็ยังมีนะครับหลวงปู่ทวด อ่าแต่เขาอันนี้ผมไม่รู้ว่าตีเป็นอะไรนี่เขาจะมีลงรักปิดทองนะเป็นไง สุดยอดนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อ่าให้ดูกัน มีแผ่นทองปิดเขาบอกเป็นทองคำแท้ซึ่งไม่เป็นจริงแน่นอนด้านหน้าเป็นทองเหลืองนะครับตรงนี้เป็นทองเหลือง เนี่ยตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับ ส่วนข้างๆเนี่ยเขาบอกว่าปิดทองแท้ทองแท้เนี่ยหมายถึงทองคำเปลวแผ่นละห้าบาทหรือเปล่า <laughs> อันนี้ต้องแยกให้ออกนะ คือ คนก็จะเข้าใจว่า คนก็จะเข้าใจว่าตรงเนี้ยอ่า ตรงเนี้ยเขาจะเขียนพาดหัวเลย ปิดทองแท้คนก็จะเข้าใจว่าตรงเนี้ยคือทองแท้นี่ไม่ใช่แน่นอนครับนี่ทองเหลืองแน่นอนนะ เพราะทองแท้เนี่ยราคาหลักร้อยเนี่ยไม่ได้อย่างนี้ต้องมีตีบางๆอย่างนี้ต้องมี อ่ะ ศูนย์จุดห้า ตีขั้นต่ำ ตอนนี้กำซื้อขายกันถูกๆแบบกรอบมือสองกรอบทองมือสองก็ยังพันแปด พันเจ็ด พันแปด พันเก้านะตอนนี้ทองสี่หมื่นนะอ่า พันเจ็ด พันแปด พันเก้า สองพันอ่าถ้าสีดีๆหน่อยก็สองพันกว่านะ กรัมละเจ็ดพันซึ่งเป็นไปไม่ได้ไอ้ที่ทองแท้นี่ระบุทองแท้นี่ผมหมายถึงว่าทองคำเปลวแน่ๆเลยแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ใช้ ทองคำเปลวแท้ นะฮะ แน่นอนนะครับ อย่างนี้ปลอมแน่นอนนะ ไม่มีไม่มีอยู่จริงนะ คนซื้อยังเชื่อและยังมีคนซื้ออยู่จนถึงทุกวันปัจจุบันนะ คือมันไม่ใช่ขายมาแบบปีสองปีนะมันขายมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้ว ก็คือมันเป็นนิทานอุปโลกอย่าง พี่ลองดูบางช่องบางช่องเนี่ย คือเขาเอาไปทำอ่ะ คือเป็นอุปโลกว่า เป็นพระแท้นะ เป็นพระหยกแท้เป็นนู่นนี่นั่น ผมบอกเลย เนื้อหยกก็ปลอมครับ นี่เป็นแก้วแน่นอน แก้วอัด นะ เป็นแก้วอัด ถามว่าหยกแท้เนี่ยส่องทะลุ แต่มันไม่ใช่หยกไง เนี่ย มันเป็นแก้วอัด นะฮะ เป็นแก้วอัด นะ เป็นแก้วอัด แน่นอนนะครับ เนี่ย อันนี้มีมีเนื้อแปลกก็คือเป็นเนื้อ ทับทิม อ่า บาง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 สำนักเขาบอกหยกแดง นี่เป็นไง พระพวกนี้แปะทองมานานแล้วนะทำมานานแล้ว ดูดูดูที่คราบทองเนี่ย ก็คือย่นเลย บอกเลยย่นเนี่ย ย่นอย่างนี้เก่านะ เป็นคือ เขาทำสต็อกไว้เยอะง่ายๆ บางองค์ก็อยู่นาน บางองค์ก็อยู่ไวเนี่ย เนี่ย ปิดทองย่นๆเงี้ย คือเก่านะ คือเก่าในระดับหนึ่ง แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นพระแท้ ก็คือทำเก๊มานานแล้วประมาณนั้นนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่มีคนโดนเยอะ นี่ไม่ใช่หยกนะ ผมบอกเลย ผม คือ มีความรู้หยกนิดๆหน่อยๆ แต่อย่างเงี้ยไม่ใช่หยกแน่นอนนะ เนี่ย อย่างเงี้ยไม่ใช่หยกแน่นอน เป็นแก้วอัดนะฮะ แก้วนะฮะ เป็นแก้วแน่นอนนะ นี่ปิดทองมา มีทาลักก่อนแล้วก็อ่าทาทองอีกทีหนึ่งเป็นไง คือ ขายมานานจนแบบ จนคนก็เชื่ออืมบางบ้านเนี่ยไปเจอค้นเจอเนี่ย เจอนะมีนะครับ ผมบอกก่อนมีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ บางท่านอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปนี่นะ ผมบอกเลยว่าไม่มันไม่มีจริงครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ย มันยังไม่มีหยกปลอมนะ เมื่อร้อยกว่าปีก่อนนะ คืออาจจะเอาหินอ่อนมาแกะหรือมีอยู่หลวงพ่อหนึ่งคือหลวงพ่อวิริยังครับวิริยังที่เอาหยกมาแกะ แต่นั่นนะก็รู้สึกจะปีสามกว่านะ เป็นหยกจากทางสวิตหรืออะไรสักอย่างนะฮะ ประมาณเนี้ย และสมัยก่อนเนี่ยถ้าจะแกะหยกเนี่ยมันยังไม่มีหยกปลอมหรืออะไรเงี้ย ก็เขาก็ต้องแกะจากของแท้ถูกไหมฮะ อ่า ถูกต้องไหมฮะ ก็ต้องแกะจากของแท้ อ่า สมัย โอ้โห สองร้อย เอ่อ ร้อยห้าสิบ สองร้อย เกือบสองร้อยปีอย่างเงี้ย คิดดูดิ มันยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะทำ อ่า หยกปลอมอ่ะก็คือหยกปลอม อันนี้ก็คือหยกของหยกก็ปลอมพระก็ปลอมนะ อย่างนี้ปลอมแน่นอนครับนี่ อันนี้คือเขา ที่มันแดงๆเนี่ยคือเขาเอาไฟส่องด้านล่างนะ นี่ต้องบอกก่อน นี่ปลอมแน่นอนเนี่ยเอาไฟส่องไม่มีจริงนะไม่มีจริงผมบอกเลยไม่มีจริง ไม่มีอยู่อยู่จริงบนโลกนี้แน่นอน นะ ที่เป็นพระหยกถ้าเป็นหยกจากสำนักอื่นอ่ะคือก็ว่าไปอย่างหนึ่งหยกจากของเก่าที่เขาแกะอย่างของจีนอย่างเงี้ยที่เขาแกะเนี่ยมีส่วนเยอะมีมีแท้เยอะ นะฮะ มีแท้เยอะแต่อย่างเงี้ยปลอมแน่นอนเนี่ยเป็นปู่ทวดเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมีปู่ทวดด้วยแต่อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าวังหน้านะขององค์ปู่ทวดเนี่ยเขาจะ บอกว่าเป็นพระหยกเฉยๆแบบเออแล้วก็อธิบายพุทธคุณแต่ แต่เห็นอะไรไหมครับ แผ่นยันเนี่ยมันยันเดียวกับ <laughs> ยันเมื่อกี้เลย จากคนละสำนักนะเอออ่ะ ก็คือมันสำนักอ่าท่าพระจันทร์เนี่ยแหละครับอ่าสำนักท่าพระจันทร์เนี่ยแหละครับ ประมาณนั้นแต่ตอนนี้ตลาดไม่น่าจะมีแล้วนะผมที่ผมไปไม่ไม่น่ามีมีมีแผงก็น้อยนะเดี๋ยวนี้ เป็นแผงพวกอย่างนี้แต่ก็ยังมีขายกันอยู่อะนะ มาเนี้ยดูทองดูอะไรนะครับ นี่ทองเปิดคือเขาทำมานานแล้วบางทีมันก็บางองค์มันก็ยังอยู่เก่าอยู่แต่คือเขาพยายามแต่งให้เก่าอะง่ายๆแต่งแต่งทองให้เก่าอะ แต่อย่างเงี้ยมีอายุนะทองเนี่ยทองมีอายุนะผมว่าไม่ต่ำกว่าสามปีห้าปีอะนะ เนี่ยทองที่แบบเยอะแยะอย่างเงี้ยสามปีสองปีห้าปีเนี่ย เอามาแต่งนะ นะแต่ว่าไม่แท้แน่นอนหยกก็ไม่ใช่หยกแท้นะครับ อ่า เนาะอันนี้เข้าความเข้าใจง่ายๆนะพี่ๆเผื่อจะงง ว่าเอ้ยอ้าวหยกแท้มันก็ต้องส่องไฟทะลุอันนี้ส่องผ่านไฟด้านหลังนะอ่า แก้วก็ทะลุครับพี่ หินอะไรก็เกือบทะลุเกือบทั้งนั้นนะครับถ้าไม่ใช่หินสีทึบอะนะง่ายๆ มันทะลุเกือบทั้งนั้นนะครับ แก้วก็ทะลุแก้วทะลุง่ายเลย เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นจุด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 อย่างเงี้ยเนี่ย เป็นแก้วแน่นอนครับไม่ใช่หยก เนี่ยมันมี สว่างขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นแก้วแน่นอนครับหยกมันจะ ทึบมันจะนี่กว่านี้ครับ และไม่มีทางเป็นหยกเจไดเจไดแค่เป็นหัวแหวนหน่อยเดียวนะ แพงมากครับแพงมากถ้าเป็นเจไดอันนี้เขาลงเลยว่าเจไดหยกเจได เขาอย่างเจหยกอะมันมีหยกธรรมดาแล้วก็หยกเจไดแล้วก็หยกเนฟไฟเนฟไฟเนี่ยไว้แกะพระพุทธรูปนะไม่ใช่ ไม่ใช่เจไดเนฟไฟเนี่ยเอาไว้แกะพวกพระพุทธรูปเพราะราคาจะถูกกว่าแต่ถ้าเป็นเจไดเนี่ยแค่หัวแหวนเนี่ยหยกก็คือเขียวจักรพรรดิหยกเจไดเนี่ย ก็คือแค่หัวแหวนเนี่ย ถูกสุดเนี่ยผมยังเห็นหลักพัน หัวแหวนนิดเดียวนะยังหลักพันเออ คือแกะพระขนาดเนี้ย ต้องมีห้าล้านอ่ะผมบอกเลยต้องมีห้าล้านอ่ะอย่างนี้นะเจอหยกที่เป็นชิ้นเป็นดุ้นอย่างเงี้ยต้องมีห้าล้าน อ่ะซื้อหาระวังกันด้วยครับก่อนไปกดฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนช่องด้วยการกดไลค์นะฮะแล้วก็มีสินค้าของเราทางร้าน Stone Story นะครับพี่คลิก มีลิงก์สินค้ามีพระราคาไม่แพงครับถูกๆไม่ได้ขายพระแพงแบบเป็นกระแสหรือว่าอะไรเป็นพระถูกๆหลักร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย นะฮะที่ร้าน Stone Story เป็นเว็บไซต์นะแล้วหรือไม่พี่ก็ดูทาง ทางช่องอ่า YouTube เนี่ยแหละส่วนมากผมจะลง YouTube นะอ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปมีความรู้มีสาระอะไรดีๆผมก็จะเอามาเปิดให้พี่ๆดูเรื่อยๆนะ เปิดโปรงไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆช้อนไปนะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ